แต่ผมว่าพี่มีทองคำไหมอ่ะ ถ้าทองคำรุ่นนี้ผมให้พี่10 ล้าน
ทองคำ
600,000นะ550,000ได้ไหม
ไม่ได้เอา 600,000เลย
ไม่ได้
พี่บอยดูก่อนดีกว่าเพราะ
ถ้าผมจะเลือก2 องค์500,000ได้ไหม เอาแค่เอา2 องค์500,000แล้วถ้าโอเคผมจะส่อง แต่ผมเห็นแวบๆเนี่ยคนนี้น่าจะได้ตังค์
ได้เพิ่มมากกว่านี้ไหมครับถ้า2 องค์ 500,000
เอาเท่าไหร่
เพราะเพิ่งมาเจอพี่บอยครั้งแรกเลย
แล้วเจอผมเนี่ยได้ตังค์แน่ผมบอกแล้วเจอผมมีแต่ความสุขมีแต่ได้ตังค์
นั่นแหละพี่บอยให้ได้เต็ม limit 2 องค์เท่าไหร่
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
แค่6ได้ไหม
2 องค์ 600,000นะ
ได้ไหม
เดี๋ยว ต้องถามพี่ก่อน2 องค์ 600,000ถูกไหมผมจะได้ ค่อยๆดูว่าจะเอาไหม ถูกไหม2 องค์ 600,000นะ ดูก่อนนะ
ดูก่อนครับ ผมก็เจอพี่ครั้งแรกผมก็อยากดูให้พี่ดู
มาจากไหนมาจากจังหวัดไหน
จากกรุงเทพนี่ครับ
มาจากกรุงเทพนะ600,000นะ
อ้าวพี่บอยดูก่อนเลย พี่บอยดูก่อนดีกว่าเพราะยังมีตุ๊กมันใหม่ไม่ค่อยได้ห้อยไม่ค่อยได้
สนิมเต็มเหรียญบอกใหม่
ก็ไม่ก็เก็บไว้แต่ไม่ได้เก็บรักษาแบบห่อ
อ๋อสนิมเต็มเหรียญนี่คือ rare item
ขลังครับฝัง
ขลังมากโอเค สรุป2 องค์ 600,000แน่นะ550,000ได้ไหม
ไม่ได้เอา 600,000เลย
ไม่นะเอา600,000นะโอเคเดี๋ยวผมเขาบอกว่าเป็น rare item นะเพื่อนๆดูนะ สนิมทั้งเหรียญเลย rare item เดี๋ยวให้กล้องดูนะ2 องค์ 600,000นี่ผมยังไม่ส่อง
ไกลไปสองพี่บอยส่องก่อน
ถ้าส่องแล้วเหลือ500,000ได้ไหม
อ๋อมันก็
โอเค2 องค์ 600,000นะเดี๋ยวผมดูนะ
ไม่น่าจะได้
600,000นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะสนิมทั้งเหรียญเลย
พี่เดินอ้อมไปข้างหลังพี่เจอกันอยู่แล้วเดี๋ยว ขอบคุณนะ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ โอเค เอาเงินให้พี่เขา600,000 2 เหรียญนะเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะดูไว้นะเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าการจ่ายตังค์จริงๆเป็นยังไงนะ เราจะได้รู้ว่าการเช่าจริงๆเป็นยังไงเห็นไหม2 องค์ 600,000สนิมเยอะทั้งองค์เหรียญหนึ่งแต่เหรียญหนึ่งพอได้สภาพพอได้นะครับ2 เหรียญ 600,000จะได้รู้ว่าการซื้อจริงๆอ่ะในความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับผมขอเบอร์พี่หน่อยผมเชื่อว่าพี่มีเยอะ
อ๋อพี่เอาไปสอง
เพื่อเจอเป็นทองคำ
นะ
2 เหรียญอ่ะ2 เหรียญอ้าว ก็ตกลง2 เหรียญ 600,000ไงแต่ผมว่าพี่มีทองคำไหมอ่ะ
ได้
ถ้าทองคำรุ่นนี้ผมให้พี่10 ล้าน
ทองคำ